ชื่อไหม ไม่ต้องนะ ครับ สำหรับสนามฟุตบอลเขาพลองสเตเดียมของชัยนาทเนี่ยนะครับเป็นสนามฟุตบอลค่อนข้างที่จะขึ้นได้ชื่อว่าใหญ่พอสมควรบรรจุได้ประมาณ 9,000 ที่นั่งสำหรับผู้คนที่เข้ามาชมนะครับเรามีอัฒจันทร์ทุกด้านทั้ง 4 ด้านเลยนะครับแล้วความเป็นมาตรฐานของสนามฟุตบอล แล้วก็เรื่องไฟส่องสว่างเรื่องห้องพักนักกีฬาเรื่องการดูแลความปลอดภัยของทีมเยือนที่มาเยือนเราซึ่งเป็นที่ยอมรับของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะฮะผ่านการ ตรวจสอบผ่านแล้ว ซึ่งเราก็ดำเนินการแข่งขันตั้งแต่ทีมที่เราเป็นไทยลีก1และตอนนี้มาอยู่ลีก2ก็ได้ดำเนินการแข่งขันด้วยดีมาตลอดนะครับ
เป็นความภาคภูมิใจที่สนามเราความกว้างเท่าไหร่จุกี่คนแล้วก็ มั่นใจในความสวยงามความปลอดภัยยังไงมั่งคะ
ครับก็ในภายในสนามเนี่ยนะครับก็ทุก มีอัฒจันทร์ทั้ง4ด้านอย่างที่เรียนนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยในการดูแลการแข่งขันเนี่ยก็ผ่านมาตรฐานของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับซึ่ง จะมีผู้มาตรวจสอบในแต่ละแมตช์ก็เป็นที่ยอมรับของทุกๆคนนะครับทุกท่านที่มาทำหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเชื่อมั่นได้ว่า สนามเขาพองสเตเดียมของเราเนี่ย รองรับการแข่งขันในระดับ ลีกชั้นนำของประเทศเราได้อย่างดีครับ
เราอยากจะฝากถึงนักกีฬาฝากถึงประชาชนมายังไงมั่งคะ
ครับสำหรับ ทีมต่างๆที่มีแมตช์มาแข่งขันที่ในชัยนาทเนี่ยนะครับก็ทางเราเนี่ยยืนยันได้เลยว่าท่านจะมาแข่งขันกับผู้ต่อสู้ที่มีน้ำใจนักกีฬานะครับผู้ชมที่มีเป็นมิตรนะครับแล้วก็ความปลอดภัยการอำนวยความสะดวกในสนาม การรักษาความปลอดภัยทุกอย่างก็จะเป็นที่ น่าภูมิอกภูมิใจและก็ปลอดภัยทุกคนมาแข่ง ก็จะได้รับความประทับใจกลับไปนะครับ
แล้วเป็นความภาคภูมิใจของเรายังไงมั่งเอ่ยแล้วก็เป็นความอยากจะบอกทุกคนถึงสนามกีฬาของเราแห่งนี้ยังไงมั่งเอ่ย
ครับก็ในความภาคภูมิใจก็อย่างที่เรียนว่า ทีมชัยนาทเนี่ยจังหวัดชัยนาทเนี่ยเป็นจังหวัดเล็กๆซึ่งเราสามารถสร้างสนามกีฬาได้ ยิ่งใหญ่พอสมควรขนาดนี้นะฮะมีทีมฟุตบอลที่ดีเคยเล่นในลีกสูงสุดของประเทศมาแล้วนะครับและที่สำคัญเรายังมีการส่งเสริมในด้านเยาวชนเรามี academy ของทีมชัยนาทฮอร์นบิลซึ่งได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากกลุ่มวังขนายนะครับแล้วก็ผลิตนักฟุตบอลในรุ่นต่างๆขึ้นมาในระดับประเทศก็มีสร้างชื่อเสียงมาแล้วอย่างเช่นได้แชมป์โค้กของ โค้กคัพของประเทศไทยเมื่ออายุ 18 เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในแง่ของการเสริมสร้างทีมชุดใหญ่เราก็มีเด็กของ Academy เราอย่างน้อย 4-5 คนที่เติบโตขึ้นมา ตอนนี้เข้ามาอยู่ในชุดใหญ่แล้วนะฮะเล่นกับทีมชุดใหญ่แล้วอันนี้แสดงให้เห็นว่าทางเราทางจังหวัดทางสโมสรและทางวังขนายเนี่ยก็สนับสนุนผลักดันให้เด็กเยาวชนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ มาหันมาเล่นกีฬาแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตการเป็นนักกีฬาฟุตบอลที่ดีนะครับแล้วก็คิดว่าต่อไปก็จะมี ผลิตผลที่ดีๆของ Academy ของเราเติบโตมาในชุดใหญ่ได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้รวมแม้กระทั่งระดับชาติที่ เด็กเหล่านี้ก็มีโอกาสติดทีมชาติติดทีมเยาวชนติดทีมชาติชุดใหญ่ ผมคาดว่าในเร็วๆนี้อาจจะมีทีมชัยนาทเข้าไปได้ละครับ